วัดดอนธาตุนะครับ วัดหลวงปู่เสาร์ กันตสีโลนะครับ พิกัดก็อยู่ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับทำบุญนะครับ วันนี้นะครับก็ซุมมักเลาะนะครับ ก็มากับเพื่อนนะครับ3คนนะครับ สมัยเรียนปวชด้วยกันนะครับ เมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับ เมื่อเราเข้ามาถึงวัดภายในวัดนะครับ เราก็มากราบพระพุทธรูปนะครับ พระองค์พระประธานนะครับ ประจำวัดนะครับ กราบพระนอนนะครับ ต่อมานะครับก็มาเป็นกุฏิพระอาจารย์ กุฏิพระอาจารย์เสานะครับ ทุกคนก็มานะครับ เป็นเจดีย์หลวงปู่เสานะครับ ที่ประดิษฐานรูปเหมือนนะครับของหลวงปู่และ มีธาตุของหลวงปู่ไว้นะครับในเจดีย์นี้นะครับ หลังจากเรากราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็มากราบพระ นะครับ พระสงฆ์นะครับ มานะครับ มาถวายสังฆทานนะครับ ถวายเทียนพรรษา ครับ แต่วัดเนี่ยก็มีรอบล้อมอยู่ในเกาะนะครับ รอบล้อมด้วยน้ำแม่น้ำมูลนะครับ เราก็ได้ถวายเทียนนะครับ ถวายเทียนพรรษาแล้วก็หยาดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ถวายปัจจัยถวายดอกไม้แด่พระสงฆ์นะครับ หลังจากกราบพระเสร็จนะครับ เราก็มาขอโชคขอลาภนะครับ กับองค์พญานาคนะครับ พระนางโสมาเทวิกานะครับ เทวนาคีนะครับ ตั้งตระหง่าริมแม่น้ำมูลนะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับ ก็เป็นวันหยุดนะครับ หยุดตามมติครม.นะครับ 4 วัน 5 วันคนก็มากราบพระเยอะนะครับ นะครับ วันนี้การที่คนจะมาได้ก็ต้องนั่งเรือข้ามมาข้ามฟากนะครับ มันเป็นวัดเกาะ ติดเกาะนะครับ อยู่ในเกาะแม่น้ำมูลนะครับ แล้วก็ให้อาหารปลากันนะครับ